เลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับมื้อนี้พ้อกันสดๆนะครับ 5:31 น.ผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ค่ะ แพทย์หญิงปรัสวีแสงชาติค่ะพ้อกับเฮาสองคนคู่มือวันจันทร์ถึงวันศุกร์5:30ฮอด6 โมงแลงค่ะ
ครับฝากหมอแพทย์เบิงรายการอยู่ผู้เดียวมา 2-3 <laughs> ผมเพิ่งกลับมาจากลิเวอร์พูลครับพี่น้องครับนี่เพิ่งลงเครื่องบินมา
ลงแล้วแบบว่าเศร้าเว้าเลยเด้เพิ่นม่วนหลาย
เฝ้ามานี่เลยเพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมก็จะเก็บตกบรรยากาศกันแล้วกันเพราะว่าข่าวพี่น้องก็คงสิได้เบิงตามสำนักข่าวต่างประเทศเขาส่งมาอยู่แล้วแต่ว่าผมไปอยู่หัน
ค่ะ สดๆตัวเอง
ด้วย ตัวเองนะครับขบวนแห่กับเป็นนี่ยังที่สุดๆนะครับบรรยากาศทั้งเมืองนี่เรียกว่าโคตรมาเป็นล้านครับพี่น้องครับมันที่เป็นแบบใดเดี๋ยวมาเบิง
ค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งคือกันเพราะว่าอ้ายม่วนคักนะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็หมอแพทย์ก็จะมีเรื่องเล่าที่หมอแพทย์ไปเฮ็ดมาคือกัน
ครับ
หมอแพทย์ไปมีโอกาสได้ไปบรรยาย
ครับ
สร้างแรงบันดาลใจให้ลูกๆ <laughs> ลูกๆหลาน
ลูกหลานๆน้องๆครับ
น้องๆซะไป หลานๆน้องๆอะมัธยมอยู่จังหวัดยโสธร เพื่อหาทางหาฝันหาอาชีพในยุคใหม่เด้สมัยแต่ก่อนเรียนเก่งต้องเป็นหมอวิศวะ
ง่ายขึ้น ที่ไปเฮ็ดหยัง
ในปัจจุบันนี่มันอาจจะมีหลากหลายอาชีพเดี๋ยวเราไปรอติดตามกันในช่วง
ครับ ครับ ครับแล้วก็มื้อนี้สิมีพิธีบวชควายครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
บวชควายแต่งงานก็มีได้เนาะช่วงก่อนอันนี้
แต่ว่านี่อยู่เป็นส่วนหนึ่งของงาน
ค่ะ
บุญบั้งไฟ ก็เลยพ่อนึกออกว่าอ๋อมันเป็นอีหยังที่ว่ามันร่วมความสนุกสนานเข้ากับวัฒนธรรมประเพณีที่มาดั้งเดิมนะครับพอควายกับชาวนา
ค่ะ ค่ะ ก็อยู่น้ำกันมาตลอด
แล้วก็คนอีสานก็อยู่น้ำกันมา โดดแล้วนะครับแล้วก็ช่วงของอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ เรื่องไข้ดิน
อันนี้ก็แปลกหมอแพทย์
ไอเคยได้ยินบ่ไข้ดิน
บ่เคยได้ยินคือกันมันมาจากไหนไข่ดินนะครับต้อง
จริงๆมันคือโรคภาษาหมอแพทย์จะเอิ้นเมลิออยโดซิสซึ่งจริงๆมันก็บ่เคยแปลว่าไข้ดินจักเทื่อแต่หมอแพทย์เห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ในเว็บไซต์ที่เพื่อประชาชนเขียนไข้ดิน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นโรคไอฮูบาวาเป็นโรคประจำภาคอีสานเขาเด้
เดี๋ยวรายละเอียดต้องมาเบิ่ง
ถ้าเป็นหมออีสานต้องพ่อเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ว่ามันเป็นอย่างไรกันเนี่ยบ่ มันอันตรายกันบ่ถึงขนาดเสียชีวิตได้พี่น้องเด้อ
แมนค่ะ ค่ะ
เอาเริ่มกันอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ
เป็นงานบวชควายนะครับโอ้เพิ่นเฮ็ดกันจริงจัง มีส่วนประกอบมีครับมีเริ่มต้นตั้งแต่1 ถึง 10นะครับ
ค่ะ
ว่าที่พิธีสิแล้วนะครับมี
ค่ะ
ความน่าสนใจทั้งในเชิง ศิลปะ การละเล่น
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของมวลซืน
โอ้โหค่ะ
นะครับเอาไปเบิ้งครับพี่น้องครับ เป็นส่วนหนึ่งของงานบุญบั้งไฟนี่แหละครับอยู่งานบุญบั้งไฟบ้านแมด
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นอกจากขบวนแห่ฟ้อนเซิงปกติแล้วมีจุดบั้งไฟแล้วหมอแพทย์
ค่ะ ค่ะ
มองหนึ่งที่เป็นไฮไลท์บ่คือหมองอื่น ก็คือพิธีบวชควาย
อืม
เอิ้นอย่างหนึ่งว่าควายจ่านะครับหรือว่าควายหาดนะครับ
หอยหาด
คนที่บวชนี่สิบ่เปลือยท่อนบนเรียกว่าบ่ใส่เสื้อนั่นแหละเพราะว่าเปลือยท่อนบน
อา
<laughs> ไม่ใส่เสื้อ
แบบนี้ละ
นี่ถ้าโตเจ้าของด้วยดิน
พี่เดะไอ้
ตาท่านี่เป็นแดงๆ
ค่ะ
ถ้าเอาดินมอสีดำมาท่าแล้วก็ใส่เขาควายปลอมแบบนี้ครับเนี่ยแล้วก็สะพายพรวน
ค่ะ
ที่ไม่ได้มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคล้ายๆควายเวลามันยางนะครับนี่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอวัยวะเพศจำลองเป็นไม้สีแดงหอยแอลเอาไว้
อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งเล่นเป็นเจ้าของก็ค่อยดึงให้ขยับไป
อา
กระดกไปก็ตามดนตรีเต้นไปตามดนตรีนั่นแหละครับโอ้บ่เคยเห็นเกิดมานี่นะครับ
อ๋อแม่นอยู่ค่ะ
ขบวนนี้มันมีทั้งความสนุกสนานมีฟ้อนมีเซิงมีเสียงดนตรีพื้นบ้านพิธีนี่สิผ้า
ค่ะ
ควายตัวนี้ครับนี่แหละเจ้าของเนี่ย ไปบวชกับผีปูตาของหมู่บ้าน
อ๋อค่ะ
ชาวบ้านเชื่อว่าผีปูตานี่ค่อยปกป้องชุมชน ซอยเรื่องฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
ค่ะ
นะครับ คนที่เป็นควายจาเนี่ยหมอแพทย์บ่แม่นผู้ใดที่เป็นก็ได้เด้
ได้ก็ได้ ต้องเลือกมา
สืบทอดกันมา
ค่ะ
ตามเครือญาติ
ค่ะ
บ้านนี้ผู้นี้เคยเป็น
อืม
พ่อเบิด
เบิดผู้นี้
ส่งให้ลูกให้หลานต่อกันมาต้องแข็งแรงร่างกายแข็งแรงลี่ล่าดีแสดงท่าทาง
ค่ะ
ให้คือควายเก่งๆเลยนะครับให้สมบทบาท
ค่ะ โอ
ทั้ง้ ตอนแลนตอนย่างลงขี้ตม
โอ้
หรือแม้ ตอนแสดงอาการเป็นสัตว์
ค่ะ
ก็ต้องเฮ็ดให้คือ
อืม
นี่บ่แม่นแค่การละเล่นครับพี่น้องครับเป็นพิธีกรรมที่สะท้อนเรื่องวัฒนธรรมการทำนานะครับการ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ควายไถนาไถดินของชาวบ้านอีสานซึ่งสืบทอดมาอย่างมีชีวิตชีวาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืม
นี่แหละครับ
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นควายที่แท้เป็นคนที่
ครับ
ทำเป็นควายเนาะ
ครับ
ไปต่อที่เรื่องไก่
ครับอาจจะพาไปไกล
หมอแพทย์จะพาไปเบิ่งเรื่องไก่งวงขาว
ครับ
อยู่บ้านโป่งแคซึ่งบ้านโป่งแคบ่แม่นบ้านอ้ายเด้เนี่ย
บ่ซื้อคือกันเลยครับ
ซื้อคือกันเลยค่ะแต่ว่าอยู่นี่
หมู่บ้านนี่ก็มีหลาย
แม่นบ้านโป่งแข้งไก่งวงขาวพี่น้องอยู่เป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่หนองบัวลำพู
ซื้อแบบนี้มีหลายอยู่ทางอีสาน
เศรษฐกิจเริ่มฟื้นโตราคาเริ่มดีออเดอร์เริ่มแน่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไก่งวงขาวอยู่บ้านโป่งแค่ค่ะพี่น้อง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูไอ้
ครับ
กำลังเริ่มฟื้นโตเลยหลังผ่านวิกฤตช่วงหลายปีมาก่อนเนี่ยด้วยราคาช่วงเนี่ยหนาฟาร์มไอ้
ครับ
กิโล150 บาท
ครับ
เดี๋ยวนี้ตอนนี้ออเดอร์มากกว่า 2,500 ตัวแล้วไอ้ กลุ่มเนี่ยกลุ่มนี้นะกลุ่มวิสาหกิจนี่เพิ่นได้รับปรับระบบฟาร์มให้ได้มาตรฐาน GAP ของกรมปศุสัตว์เลยก็คือได้มาตรฐานนอนเพื่อคุณภาพแล้วก็ขยาย ไปยังโรงเชือดเพื่อให้ได้รับการรับรองรวมทั้งเตรียมส่งออกต่างประเทศ
ครับ
เห็นมาสังเกตว่าต่างประเทศเข้ามากินกัน ไก่งวงนี่ใส่เวลาเลี้ยงประมาณสัก4 เดือนครึ่ง
ครับ
ตัวผู้นี่นักประมาณ6 ถึง 10 กิโลกรัมค่ะ ส่วนตัวเมียนี่หนักประมาณ 4-6 กิโลกรัม การเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงในโรงเรือนเนาะโรงเรือนเพิ่นก็อยู่สูงจักหน่อยก็กันนกโรคต่างเพิ่นใส่อาหารเสริมนี่แบบกากมันสำปะหลังกะมายีดพร้อมเพื่อลดต้นทุนพวกนี้เป็นสัตว์ที่เหมาะกับ ก็เลยเหมาะกับอีสานค่ะเป็นเรื่องให้เกษตรที่ต้องการสร้างรายได้มั่นคงแล้วก็มีความเสี่ยงหน่อยอ้าย
ครับ ครับ
นี่ก็ งวงขาวอยู่โป่งแค
มาพ้อกับกิจกรรม ว่า โรงเรียน ที่คน ครับนี่น้องๆสองคนที่ว่าฐานะทางบ้านอาจจะบ่ค่อยดี
ค่ะ
คุณครู หมู่ฝูงเพื่อนเพื่อนร่วมทางภาคต่างๆในจังหวัดก็เลยซอยกันเฮ็ดบ้านให้เรียกว่า1
ค่ะ
บาท 1 หัวใจสร้างบ้านให้เพื่อนเป็นกิจกรรมดีๆครับก็เลยเอามาฝากพี่น้องนะครับเพื่อว่าสร้างแรงบันดาลใจนะครับสำหรับที่เกิดขึ้นนี่แหละครับนี่เป็นพิธียกเสาเอก
อืม
อยู่บ้านหนองตะคร้องอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นบ้านหลังใหม่ของสองพี่น้องนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคารครับ
ค่ะ
ก็เริ่มจากแรงสนับสนุนของ เพื่อนๆของคุณครูและก็คนในชุมชนนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการระดมทุนระดมแรง
ค่ะ
ร่วมใจกันมาซอย น้องธนาท่าน
ค่ะ
กับธนนั่น
อืม
แถวทิม
ค่ะ
เป็นนักเรียนพี่น้องกันม.4 กับม.6 นะครับ
ค่ะ
เกิดมาก็มีความยากลำบากก็เลยแต่ว่าตั้งใจเรียน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นที่รักของทุกคน
ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูนักเรียนร่วมไปถึงเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จังหวัด
ค่ะ
ก็เลยมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับเป็นวันที่ว่าสะท้อนคำว่าเพื่อน ได้อย่างแท้จริงนะครับ
ขนลุกคือกัน
โครงการนี้บ่เป็นเพียงแค่บ่เป็นเพียงแค่การสร้างบ้านมาแพร่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
และก็ความหวังให้กับเด็กน้อยสองคนที่กำลังเติบโต
อืม
ไปพร้อมน้ำใจของทุกคนนะครับที่มาซอยรอเลี้ยง
ค่ะ
ให้น้องๆสองคนนี้ได้เติบใหญ่ขึ้นไปแน่นอนนะครับน้องๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีแบบนี้อนาคตก็ต้องดีแน่นอนหมอแพทย์ครับ
ค่ะ อนาคตก็ต้องดีทั้งชีวิตล่ะอาจจะเป็นอนาคตที่ดีของศาสตร์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
หมอแพทย์จะพาไป
ครับ
เว้าเรื่องอนาคตของชาติต่อคือกัน
ครับครับ
หมอแพทย์ได้มีโอกาสเมื่อวานสดๆเลยไอ้ไปบรรยายไปร่วมงานแล้วกับได้มีโอกาสเป็นวิทยากรพร้อม
ครับ
ในงาน เรียกว่า เด็กยโสธร รู้จักตัวเองรู้จักเส้นทางวางแผนอนาคต
ครับ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเลยค่ะเพื่อให้แรงบันดาลใจ
ครับ
ให้ช่องทางว่าเอ๊ะเด็กปัจจุบันนี่อาชีพปัจจุบันนี่เขาให้อย่างกันหากินได้แน่ เห็นบอนี่ค่ะนี่บรรยากาศสดๆเมื่อวานเลยนะคะ
ครับ นักเรียนมาจากไสแน่หมอแพทย์นี่
ทั่วทุกอำเภอของจังหวัดยโสธรค่ะ
เอาทุกอำเภอโรงเรียนเลือกมาฟัง
ครูเลือกมาฟังแล้วก็มีการจัดซุ่มต่างๆเห็นว่ามีการยกมือตอบถามนะคะอยู่ห้องประชุมกรีนปาร์คจังหวัดยโสธรค่ะ
ผู้เลือกมาฟัง ครับ ครับ
ก็ต้องบอกทั้งเสียงหัวรอยยิ้มกับพวกว่าเขาทายตอนหมอแพทย์เบาบ่เนาะขั้นได้ทายตอนหมอแพทย์เบากับสิหัวหลายอยู่ไอ้ <laughs> นะคะมีเลี้ยวยิ้มแล้วก็ให้เด็กน้อยเนี่ยฮู้จักเส้นทางฮู้จักตัวเองแล้วก็วางแผนอนาคตมีภาษาอังกฤษพอไหม
ครับ ครับ
My Path My Future
อืม
<laughs> นะงานนี้จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธรค่ะแล้วก็หลายภาคส่วนเพื่อจุดประกายฝันให้เด็กน้อย อันนี้ที่เขานี่ตั้งแต่ม.2 ฮอดม.6เด้อค่ะเดี๋ยววางแผนชีวิต
ครับ
มีครูสาย
อ่า
ยังหมอแพทย์เองก็ไปเว่าในเรื่องของหมอน้ำแหละ และก็ในอาชีพอื่นที่ไม่ใช่หมอนี่ไง
ครับ
มีด้วยเห็นไหมเอามันมากนะไอ้มันแบบติดจรวดนะ แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์อย่างเช่นคุณนินนิน
อ่า
จาก Blacklist Secret นะที่เป็นอินฟูแบบสายรีวิวเลย คือปกติเนี่ยเขาแนะแนวเด็กหน่อยอ่ะโตขึ้นเป็นหมอเป็นพยาบาลเภสัชทันตแพทย์ใช่ไหมจริง ๆ มันมีอีกหลากหลายอาชีพอื่น ๆ ที่ปัจจุบันเนี่ยมีขึ้นมาในกระแสเขาก็เลยไปแนะแนวตรงนั้นเนาะ
ครับ อืม
ก็จะมีทั้งช่วงบ่ายเขาก็มีแบบจัดซุ่ม
อืม
สายอาชีพก็มี
ครับ
สายสามัญก็มี
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ก็มี SME แบบว่าเปิดร้าน
เด็กน้อยเขาฟังแล้วเขาอยากเป็นหยังกันสมัยนี้หมอแพทย์ได้ถามว่าในห้องประชุมนี่ยก
ไอ้ฮูบาหมอแพทย์ถามว่าอ่ะใครอยากเป็นหมอยกมือขึ้นไอ้ฮูบอยกจะคน
มันก็ยกว่าอะไรหรอก
หนึ่งคน
ว่าเขาบางคนกับบ่ได้ว่า เพราะว่าบางคนคนที่ยกเขาคือว่าเขาเลี่ยน เกรดเขาต้องได้เขาก็กล้ายกคนอื่นเกรดเขาบ่ถึงเขาบ่ยก
อ่า ยังกล้ายก อาจจะไม่กล้ายก
หรือบางคนอยากเป็นบางคนก็เป็นธรรมชาติบ่ยกอ่ะ
แม่นบ่ยกอยากเป็นดาราหนึ่งคน
เออเออ อ่า
ที่เหลืออยากเป็นอินฟูกันหมด <laughs> ประมาณนี้เล็กน้อย
มันก็เป็นมันก็อย่างมันอย่างอื่นอาชีพอย่างก็มีความยากเบิดแหละหมอแพทย์บ่มันอยากเป็นแล้วก็ประสบความสำเร็จต้องอาศัย
แมนค่ะ แมนค่ะ ความตั้งใจความภาคเพียร
ความตั้งใจความ มันเพียรฝึกฝนทุกอย่างพี่น้องหลานๆ
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วก็สำรวจเจ้าของสำคัญที่สุดว่าใหญ่ขึ้นอยากเป็นหยังแล้วก็มันสิเฮ็ดอันนั้นได้อย่างมีความสุขจังอ้ายเป็นนักข่าวลุงเป็นนักข่าวก็อยากเป็นแต่น้อยๆมันก็หาฟ้าฝึกฝนไปล่ะ
แมนค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สุดท้ายมันจะได้เป็นถ้าเขาตั้งใจความใฝ่ฝันเนาะ
ครับ ครับเอาพักสักครู่นะครับกลับมา
ค่ะ
ผมที่เก็บตกบรรยากาศต่างๆอยู่เมืองลิเวอร์พูลที่เพิ่งกลับมานะครับแฟนผีแฟนไก่แฟนเรือใบ
ค่ะ
แฟนเชลซีก็ต้องทดเบิงจักหน่อยนะครับ
เอาหมอแพทย์ดีนะพวกเป็นแฟนไผ่เลย
<laughs> ครับ เออ
ก่อนที่จะไปเบิงการเฉลิมฉลองของอ้ายพี่ตุ้ยมาเบิงกันหนูหมอก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ช่องมีฟ้า
ครับ
อาจเข้ากันกับหมอแพทย์เลยไอ้
ครับ
บนว่าอ้วนจมว่าอ้วน
อ่า
แต่พฤติกรรมนี่บ่เข้าเลย ไปเบิงกันเลยค่ะ
อ่า
คือหมอแพทย์บ่
ทำมาแรงมาส่วนแต่หมู่กินหมูกระทะปานนั้นพากันจ่มว่าอ้วนยังสิจ่อยอยู่ตั่ว เฮ้ย
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคลีน
ครับครับครับ
กลับเข้าสู่หมอแพทย์รับหมอแพทย์จะรับให้
เอา ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมและช่วงนี้หมอแพทย์จะมอบให้อ้ายกิติเลยค่ะ
<laughs> อยู่เมืองไทยเขาจัดงานวันหงแดงแห่งชาติ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่เมืองลิเวอร์พูลเนี่ย เรียกว่า แดงทั้งแผ่นดิน
แดงทั้งแผ่นดิน
แดงทั้งแผ่นดินไปเบิ่งครับพี่น้องมันเป็นงานสำคัญอีหลีแต่เฮาบ่อยากให้เบิ่งเฉพาะเรื่องของฟุตบอลหมอแพทย์
ค่ะ
อ้าย เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันอ้ายได้มีโอกาสไปร่วม3งานซึ่งมันได้เห็น ถึงจิตวิญญาณวัฒนธรรมของเอาแต่งานหอแห่ดอกไม้อยู่เนเธอร์แลนด์
ค่ะ อ๋อแมนค่ะ
แล้วก็มาแห่บุญบั้งไฟอยู่ยโส
ค่ะ
เรามาแห่ฟุตบอลนะนี่
เนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากเรียกว่ามันบ่เป็นมาเกิดขึ้นชั่วครั้ง
ค่ะ
ชั่วข้ามคืนนะครับมันเกิดมาเป็นร้อยๆปี
ค่ะ
ในทางชีวิตทางวิถีของเขาไปเบิ่งเรื่องลิเวอร์พูลก่อนครับ
ค่ะ
ปีนี้งานแห่นี่แหละครับผมไปยืนคิดว่าข้ามน้ำข้ามทะเลเสียเงินเสียทอง
โอ้ฝนกระตก
ไปยืนตากฝนอากาศหนาวก็หนาวครับ ขาอยู่หันเป็นเกือบ2 ชั่วโมงหมอแพทย์ไปใส่บ่ได้เพราะคนมันเป็นแสน
ค่ะ ยืนอยู่หันเลย
ถ้าพอไปยุ่มมองใดเนี่ยขยับบ่ได้แล้ว
อ๋อ
ข้างหลังมันก็ดันมากข้างหลัง
ค่ะ
นั่งปีนอยู่ทั้งเสาไฟนั่งอยู่2 ชั่วโมงมันอยู่ไหนเนี่ยเอาเนี่ยหนาวก็หนาวฝนก็ตกลงมาบ่ได้ลงไปคนอื่นที่ขึ้นไปยึด
อ๋อเดี๋ยวสิบ่เห็น
ทุกรูปแบบครับคือปีนต้นไม้ก็มีเนี่ยเพราะรถที่มาจุดไฟจุดพลุแดงๆเนี่ย
ค่ะ
จนวัด โอ้ยมัน
แดงทั้งแผ่นดินอีหลีไอ้
แดง มันเข่าตาเขาอย่างเขาขยับบ่ได้ครับ
เข้าห้องน้ำได้บ่ไอ้เข้าห้องน้ำได้บ่
ไอ้ยังคิดว่าถ้า เนี่ยพ่อนักเตะมามันเสียงนี่เรียกว่า
อ๋อ โอ้ย
โอ้ยอันนี้ การเบิ้งขบวนมันมีสองแบบผู้ใดบ่อยากมาแออัดกับไปเบิ้งเพราะว่าขบวนแห่มันยาว15 กิโล
ค่ะ
คนนี่เขาสรุปมาแล้วนะครับ สภาพเมืองลิเวอร์พูลสรุปมาว่า 1.5 ล้าน
1,500,000 คน
แมน
โอ้
การแห่ครั้งสุดท้าย ที่ว่าตัวเลขน้อยกว่านี้ก็คือแห่แชมเปี้ยนลีก
ค่ะ
ปี 2019 ตอนนั้น 850,000 คน
ก็ว่าหลายแล้วเนาะ
อันนี้ 1.5 ล้านครับนี่แหละครับ
โอ้ย
15 กิโลคนที่อยู่แบบนี้ผู้ใดอยากบ่ยังไม่เบียดอ้ายเนี่ยก็ไปอยู่หม่องแถวแบบซี่ก็ได้เนี่ยคนบ่หลาย
เบิด ชานเมืองจังสิบ่ค่ะ
ไปชานเมือง
อ่า
แต่ว่ารถมันก็ที่ผ่านไปเนี่ยรถมันติดบแลนบ่เรียกเพราะว่ามีกาดเห็นบ่กาดเขาสียางพร้อมกับรถ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารถแล้วนี่คนนี่ยางบ่ทันเพราะฉะนั้น 15 กิโลใส่เวลาวัน4
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะโอ
จากจุดแรกนะ
้
มันจะมีควันแดงๆนี่ไปทั่วที่ทุกหม่องแล้วก็เฮาอยู่ในหันโอ้มันแสบตาเหม็นควันแต่ก็ต้องย่อม
ค่ะ
รถมี3ขบวนขบวนแรกเป็นเนี่ย
ค่ะ โอ้ย
ขบวนแรกเป็นสตาฟ
ม่วนคัก ค่ะ
เป็น อาเนสล็อตกับนักเตะ
ค่ะ
แล้วก็มีขบวนที่2เป็นสตาฟโค้ชเป็นพวกเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ขบวนที่3เป็นแม่บ้านนี่เนี่ยพวกแม่บ้าน
อุ้ย
แม่บ้านนักเตะ
ค่ะ
กับแม่พวกผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมแม่บ้านนักเตะลูกหลานของนักเตะอยู่ขบวนที่3
อา ค่ะ โอ้ยเป็นตาม่วนเนาะ
ล่อมากล่อค่อยมากจักปีหมอแพทย์
ค่ะ
20-30 ปีเพราะว่า ได้แชมป์ครั้งสุดท้ายปี 8990 แล้วกลับมาได้แชมป์รอบที่2เนี่ยตอนโควิด
8990
ก็แล้วบ่ได้แห่
5-6 ปีที่แล้วอ๋อ
ได้มอบกันอยู่ในสนามนิดเดียว คนมาเลยอั้นมา
อืม มันอัน
มันอั้นมา
แบบคล้ายๆกับพี่กิติคือจองเครื่องแบบ เร็วแบบไปแบบ
มันอั้นมา
ถิ่มหมอแพ้ไว้จังซี่แม่นบ่ แบบนั้นเลย
มันก็เลยมาดิคนมันเลยออกมาแฟนบอลในหมอแพทย์มันบ่เป็นเฉพาะเมืองลิเวอร์พูลเลยครับ
ค่ะ
แฟนบอลลิเวอร์พูลมีทั่วประเทศอังกฤษ
ค่ะ
มีทั่วโลก
เออ
คนไทยก็เป็น นับว่าเป็นพัน
ค่ะ
นะครับผู้ใดก็อยากไปเพราะว่าการไปแห่เนี่ยเขาบ่รู้ว่ามันได้เกิดขึ้นดีเมื่อใด
สิมีอีกบ่แชมป์มาติ
มันก็ต้องรีบไปก่อนเพราะบรรยากาศแบบนี้นี่ถามว่าเขาอยากเห็นนักเตะบ่แม่นเพราะนักเตะเขาเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาอยากไปอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นี่
อืม
อยากอยู่ในบรรยากาศแบบนี้
นั่นแหละหมอแพทย์กำลังสิถามว่าความรู้สึกตอนที่อ้ายยืนอยู่ตรงนั้นมันเป็นแบบไหนมัน
เรียกว่า
ไปยืนเอาหยังก่อน
อ้ายไปยุหันเนี่ยอ้ายยุหันเนี่ยว่าถ้า เรียกว่า ถ้าเหยียบกันตายกูก็ตายอยู่หันละคิดว่า
กูยอมตายเลยอะ
มันยานเลยเพราะว่าคนมัน
เออ
หลามันขยับอ้ายอยู่สิ
เข้าห้องน้ำกับบ่ได้แม่นบ่
ยืนอยู่ ได้แค่โทรศัพท์แบบนี้นี่ให้มูโทรให้มูโทรให้ทายให้กับอะไรเพราะมันยืนติดกันเลยเบียดกันเรียกว่า
ใช่ให้
แต่ว่าอย่างที่บอกนี่บางคนเขาอายุหลายเขาก็อยู่นอกเมืองอีกหน่อยก็นั่งถ่ายอยู่หันละ
ค่ะ ค่ะ
2-3 ชั่วโมง
อ๋อ
พิธีพาเหรดนี่เริ่มบ่าย 2 ครึ่ง
ค่ะ
มาตั้งแต่7 โมง 8 โมงเอาหมอแพทย์
ข้าสันบ่ได้ยืนน้ำเขาแล้วติ
เต็มเมืองแดงทั้งเมืองเลยแล้วก็ต้องมาล่อจองถ้าผู้ใดอยากอยู่ติดข้างหน้าสิต้องมาจองแต่8
ค่ะ
โมง 9 โมงนั่งอยู่หันละเอาเบียร์ขนเบียร์กันมาเป็นลังๆนั่งกัน
ค่ะ
ยังอยู่หันไปใส่บ่ได้ถ้าหมอแพทย์ออกเสียมาก
บ่เสียมาเข้าห้องน้ำจังไดปะนี่เอา
คนมัน บ่รู้เขา มันโอ้โหมันเป็นอย่างงึดเอามาถึงว่านี่เป็น
อันนี้สุดนี่ก็คือมาแต่ลิเวอร์พูลเลยแมันบ่ยังว่าได้อาบน้ำเลย
มาที่พูดเลย ก็ยังว่า นี่แหละเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหมอแพทย์
ค่ะ
มันมาเป็นเรื่องเศรษฐกิจตามมา
ค่ะ
อยู่เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยเศรษฐกิจ คิดดูคนมาเป็นล้าน
ค่ะ
ขายของทุกอย่างเนี่ย
เบิร์ดคู่อ่านเอา
เกลี้ยงร้านไอ้เทสโก้
ค่ะ
ร้านเซนเบอรี่ร้านมาร์คสเปนเซอร์
ค่ะ ค่ะ
แมคโดนัลล์ KFC อย่าหวังว่าสิได้กิน เจ้าต้องห่อเข่ามาเด้
อ้ายได้กินหยังละบัดนี้
บ่กินเลยยางไปซื้อกินของเก่าที่ซื้อไว้แต่มือว่านนี่อยู่ในห้อง
โอ้บ่มีเนี่ย บ่กินกะอิ่มเอา
มันไม่ของกินนี่ลีครับเข้าร้านไหนต้องมีคิวเขาจัดคิวยาวเป็นทุกคนรู้เลยบ่มีอย่างกิน
ค่ะ อืม
กลับบ้านสถานเดียวเสร็จงานต้องกลับบ้าน
ต้องพ กบะหมี่กับขนมปังอะไรไปกินเอง
ต้องห่อมาต้องห่อจากบ้านมันบ่มีอย่างขายเบิดเมืองเลย
ต้องห่อไปกิน อืม
ห้องพักเต็ม
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มขนาดพ่องานเลิกนี่คนที่กลับบ้านคนมาต่างเมืองไปสถานีรถไฟ
ค่ะ รถไฟก็เต็ม
ปิด
เอา
คนเขาบ่ได้
อ๋อ
มันหลายคนมันรถไฟบ่พอ
ค่ะ
จนกระทั่งเกิดมันมีข่าวมาอะไรว่าคนเมืองลิเวอร์พูลก็เลยแบ่งปันที่พักให้กับคนที่มาต่างเมืองอย่างนี้เพราะที่กลับบ้านบ่ได้
ค่ะ
นี่ครับพอเขามาเนี่ยมันดึงทุกอย่างมากหมอแพทย์
ค่ะ
ลิเวอร์พูลนี่ตั้งแต่ยุคเจอร์เกนคล็อปมาเนี่ย
ค่ะ
6 7 8 ปีมานี่ การเข้าเบิงฟุตบอลในสนามเนี่ยเต็มเศรษฐกิจมันดี
ค่ะ
ถ้าทีมบ่ดีเศรษฐกิจก็บ่ดีเพราะคนบ่อยากเบิงคล้ายๆกับแมนเชสเตอร์ช่วงหลังเนี่ย
ค่ะ
อ้าวเฮาเว้าถึงเขานี่เป็นความจริง
เอ้าอาย เว้าได้อยู่บ่
หมายถึงว่าพอยุคแมนเชสเตอร์ตกต่ำเนี่ย คนเข้าสนามก็น้อยลงนักท่องเที่ยวเข้าไปน้อยลงเพราะว่าทีมเขาตกต่ำแม่นบ่ล่ะ
อืม
พอลิเวอร์พูลมาแบบนี้นี่คนจากทั่วโลกเข้าไปแมตช์ทุกแมตช์เต็มทุกสนาม
โอ้ยหมอแพทย์อยากให้พี่น้องได้เห็น <laughs> แอดมินอยู่นานนี่เด้
อันนี้ผมไม่ได้บอกเองมันเป็นเรื่องตัวเลขทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
พอทีมยุคใดทีมดีเนี่ยคนก็ไปพอทีมตกต่ำแฟนบอลทั่วโลกก็บ่อยากไป
ค่ะ
เศรษฐกิจเขาก็ไม่ค่อยดี
เพราะฉะนั้น
เอาละ
ดัชนีหนึ่งก็คือทีม
เนี่ยคนถามว่า เป็นหยังจะโอ้ยขามน้ำขามทะเลเสียกันต้องไปเฮาไปเชียร์เฮาเชียร์
ค่ะ
เฮาไปเข้าเป็นการสนับสนุนทีมเฮาไปในตัวนั่นบ่
อ่า
เงินเขาก็ได้ไปซื้อนักเตะใหม่มา
อ่า
เสื้อนี่ร้านช็อปลิเวอร์พูลนี่
เบิร์ดคักแล้วนะแม่นบอ
คนเรียกว่าเขาว่าได้ต้องกาดต้องมายืนให้เขาที่ละชุดที่รู้มันแถวมันยาวหมดอ่ะ
ค่ะ อืมไอ้ได้มาจากโตอยู่บ่
เสื้อ
รอบนี้
ไปซื้อนี่นะมีคนฝากซื้ออ้ายเห็นแถวที่บอกพี่โทรบอกเอาสุบส่งท้ายรูปให้เบิ่งเลยว่าพี่ครับผมเขาลาดบ่ได้
<laughs> โอ้ยอุตส่าห์สิทาเอาก็บ่ได้น้ำเขาได้ผ่านนี่
ผมบ่ซื้อไม่พี่เนี่ย มัน แล้วก็ซื้อเนี่ยถ้าเฮาสิเฮาเสียเที่ยวประทับตาอย่างสิ
ค่ะ
มืออื่นจังมาเอา เที่ยวมันยากปานนั้น
ค่ะ
ถ้าพุ่นสั่งมือนี่มืออื่นค่อยมาเอา
จบ ไอ้ก็เลยบ่ได้เสือมา
ปีหน้าหวังว่าสิได้ไปไหมครับเพราะว่าลิเวอร์พูลกำลังแรง
พวน พวน
กำลังเสริมนักเตะกำลังโอปีหน้าสงสัยได้ไปฉลองแชมป์อีก
พวน บอกแพ้แต่เนิ่นๆ
เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ
ช่วง
กลับมาเรื่องของอยู่ดีมีแห้ง
<laughs> ช่วงสุขภาพ
อยู่ดีสุขภาพ
เรื่องไข่ดิน
ครับ
หรือไข่เมลิออยโดซิสเป็นไข่ที่คนอีสานเป็นกันมากๆเลยเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็สาดด้วยกันได้ เป๊ปซี่ หน่อยไหม
เพสแชมพูอาบน้ำสุด ใช้ได้ทั้งขนสั้นและขนยาว อาจสดชื่นเพื่อสัตว์เลี้ยงคุณรัก
หมู่เฮา
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมื้อนี้ครับเป็นเรื่องดีแห้ง
ค่ะ
ขอ
ค่ะ
ใจ ตั้ง
เนาะ ไข่ดินแปลว่าเชื้อโรคนี่มันอยู่ขี้ดิน
มันอยู่ในดิน
แล้วก็เขาก็รับเชื้อเข้ามา
มันติดได้ยังไงบาดนี่
มันก็รับเชื้อเข้ามาหนึ่งมันอาจจะติดจากการที่มีแผลเข้ามาคล้ายๆกับฉี่หนู
อ๋อ ต้องมีแผล
มีแผล
ถ้าผิวหนังธรรมดานี่เขาบ่ได้มันว่ามันรู้ให้ได้ชัดเจนพี่น้องจะได้รู้
ถ้าเขา มีแผลเขาอาจจะบ่หูบางเทื่อรูขุมขนอักเสบเล็กน้อยเขาอาจจะไม่รู้คือกัน
เชื้อก็เข้าได้
อันนี้คือเข้าทางแผลหรือกินน้ำที่มีปนเปื้อนเชื้อ
อ๋อกินน้ำปนเปื้อน
หรือหายใจ เอาฝุ่นละออง
เข้าทางฝุ่นละอองน้ำ
แบบนี้นะทางเดินหายใจ
เป็นเชื้ออย่างครับเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย
เป็นฝีเป็นหนองเป็นแบคทีเรียแกมลบอันนี้เป็นแบคทีเรียละกันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่รับจากขี้ดินเขาก็เลยเอิ้นว่าไข่ดินแต่อาจจะกินจากดินที่มีน้ำบ่สะอาดเข้ามาในปากหรือว่าหายใจเอามาก็ได้แต่ว่าคนบ่รู้เด้มักจะเกิดในพี่น้องชาวนาเพราะว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาลงดินลงไหลคล้ายๆกับฉี่หนูเลย
แบคทีเรีย มันเป็นโรคประจำถิ่นที่มีอยู่บ้านเฮาอยู่โดดแล้วมันบ่เป็นโรคใหม่โรคหยัง
ถูกต้อง แต่ว่า
ครับ
ด้วยประสบการณ์การเป็นหมออยู่อีสานไอ
ครับ ครับ
พบหลายพอสมควรเลยคนไข้ที่เป็นไข้มาส่วนมากคุณหมอเนี่ยจะคิดถึงโรคนี้เป็นอันดับต้นๆคุณเสี่ยงเลยค่ะผู้ใดก็ตามที่เป็นเบาหวาน เป็นโรคตับแข็ง
ครับ
เป็นโรคไตเด้อค่ะไตเสื่อมเรื้อรังทาลัสซีเมีย
ครับ
ทาลัสซีเมียเป็นโรคเลือดจางชนิดหนึ่งที่มักพบในคนอีสานพร้อม
ครับ
หรือเป็นโรคผู้หรือคนผู้เฒ่าที่แบบภูมิบ่ดีมักจะติดเชื้อได้ง่าย รักษาถ้าเป็นไข้อาการจะเป็นไข้มาหรือเป็นฝีเป็นหนองหรือเป็นปอดอักเสบแล้วแต่ว่ามันไปติดหม่องใดหรือบางคนไข้และติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ ครับ มันไข่นี่มันต่างจากไข้หวัดไข่อย่างไรครับ
อาจจะ
อาการไข้ของโรค
อาการเขาคือไม่มีอาการหวัด
ไม่มีหวัดแต่เป็นไข้อุณหภูมิสูง
ไม่มีหวัด เป็นไข้ อุณหภูมิสูงละกะบางคนน่ะช็อกติดเชื้อเสียชีวิต
อ๋อ
อันนี้ที่เขาเสียชีวิตบางคนเลือดออกในปอดนะซึ่งต้องในประสบการณ์ของหมอแพทย์หมอแพทย์เห็นตั้งแต่เป็นหน่อยหายและเป็นมากเสียชีวิตก็มากเช่นกันการรักษาคือเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่ามีกลุ่มเสี่ยงแล้วเขาไปรับเชื้อมาเขาไปเฮ็ดหน้ามาเป็นไข้สูงกินยาธรรมดาบ่ลงไปหาหมอค่ะคุณหมอก็จะตรวจวินิจฉัยซักประวัติแล้วก็หาโรคเพราะว่าไข้มันเป็นหลายโรคได้
ครับ ครับ ต้องเจาะเลือดไปตรวจว่าจังที่หู้หรือไงครับ
คุณหมอจะวินิจฉัยคือประวัติก่อนแล้วตรวจเลือดไปเพาะเชื้
ครับ ครับ
อนี่ก็จะขึ้นในเลือดเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดเหลือถ้าเป็นในปอดเพิ่นก็จะเก็บเสมหะออกไปตรวจ
ครับ
กับเพาะเชื้อตัวนี้ขึ้นก็รักษาหายขาดนะคะรักษาได้แต่ขอให้ไป
ครับ เพราะฉะนั้นเป็นระวังถ้าใครเป็นไข้นะครับยังไม่รู้ว่าไข้อะไรก็ไปหาคุณหมอเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็เอามาเตือนไว้
ค่ะ ค่ะไปหาคุณหมอ ถูกต้อง ให้ฮู้ไว้ว่าเป็นโรคประจำถิ่นคนอีสาน
ครับเอาปิดท้ายด้วยคลิปร้องเพลงตุ้มโฮมจาก
ค่ะ
แฟนๆของเฮามื้อนี้เป็นคลิปของคุณพิสมัยแสงชาติ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปเบิ่งครับจากจังหวัดเลยครับ
มาโต
อ้าวนามสกุล
เล่ ล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮ
โอ้
พี่น้องตัวนี้
พี่น้องกันทีนี่
นามสกุลแบบหมอแพทย์เลยแสงชาติ
ข้าวก้อนกับมีแสงชาติอีกกันแสงชาตินั่นสกุลหลาย
นั่นหลายคือกันค่ะ
แต่อาจจะรู้จักกันบ่
ฝนกระตก
ฝนกระตก
เสื้อก็อยากได้ น้ำกระท่วมเห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ส่งให้เขาได้เด้อ
เพิ่งเฮ็ดมา
พี่น้องหมอแพทย์ได้นี่
แสดงเพิ่งเฮ็ดมาตอนฝนที่ตกเนี่ย 2-3 มื้อนี่มั้งนะครับ
น่าจะเป็นพี่น้องที่ยัง
ผู้ใดอยากได้ เสื้อแบบผมใส่อยู่นี่ก็ส่งกับมาครับ
ค่ะ
อ้าวก็ดิส่งไปฮอดบ้านนะครับเด้อ
มื้อนี้เบิดเวลาของเฮาสองคนลงแล้วค่ะลาไปก่อนพบกันมื้อหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน